ต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะทุกคนจะต้องกินโปรตีนเท่าไหร่ดีนะคะ แน่นอนค่ะคำถามนี้เป็นคำถามที่ใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่อยากจะให้ตัวเองนะคะแข้งขาแข็งแรง ผู้สูงอายุไม่หกล้มง่ายนะคะ สิ่งหนึ่งในนั้นที่ท่านจะต้องกินก็คือโปรตีนนะคะ และหากท่านใดนะคะที่ว่าอยากจะเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ ก็จะต้องบริโภคโปรตีนให้มากกว่าคนทั่วไปหน่อยนึงนะคะ โดยการเอาน้ำหนักตัวของท่านนะคะ คูณด้วย 1.6 นะคะสมมติว่าเภสัชเฌอเอมนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 49 กิโลนะคะ และต้องกินโปรตีนเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ทุกคนเภสัชเฌอเอมก็จะเอา 49 คูณด้วย 1.6 นะคะ ผลที่ออกมาก็คือประมาณ 78.4 นะคะ จะต้องกินอะไรบ้างล่ะคะเอางี้นะคะ หากกินไข่นะคะทุกคน ไข่ไก่ขนาดประมาณเบอร์ 0 นะคะ ทั้งไข่ขาวและไข่แดงนะคะ จะให้โปรตีนอยู่ที่ประมาณ 7 กรัมนะคะ 78.4 หารด้วย 7 นะคะ ก็จะต้องกินไข่อยู่ที่ประมาณวันละโหลเลยนะคะ วันละประมาณ 12 ฟองนะคะ ทุกคนก็ค่อนข้างจะเยอะเนาะแต่จะบอกว่าโปรตีนไม่ได้มาเฉพาะจากไข่อย่างเดียวนะคะ ก็ยังมาจากอาหารประเภทอื่นอีกเยอะเลยนะคะ ไหนเพื่อนๆพี่ๆลองพิมพ์ดูสิคะว่าท่านนะคะจะต้องกินโปรตีนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ พิมพ์บอกเภสัชเฌอเอมใต้โพสต์นี้เลยค่ะ